แกะรอยข้อมูลจาก Google นะฮะเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดถ้าคุณรู้ตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณรวยขึ้นแน่นอนครับ
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยคอร์ส Zero Ad Money Maker
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับ
สวัสดีครับผมเข้มครับ
วันนี้คุณอยู่กับช่อง RICHDOG กันนะครับเป็นช่องที่ทำให้คุณรวยขึ้นจากหาเงินออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้อัปเดตล่าสุดเลยเข้มคือเราไปดูGoogle มา Google ก็ทำ
report
report ของ Google ว่าเฮ้ยคนเขาค้นหาอะไรกันนะครับแล้วคนเนี่ยตั้งสนใจจะมุ่งไปทางไหนเทรนด์ของประเทศไทยกำลังไปทางไหนซึ่งอันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากผมดูยังตื่นเต้นเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้จะมาเล่าให้ฟังกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเทรนด์อันหนึ่งอันแรกเนี่ยเขาชื่อว่านี้เข้ม
อืม ชื่อว่า Omnichannel นะครับ Omnichannel หลายคนอาจจะยังไม่เคย
Omnichannel คืออะไร
ได้ฟังหรือว่าได้ยินว่าเฮ้ย Omnichannel คืออะไรเอาง่ายๆคือมันก็คือ การตลาดหลายๆช่องทางแล้วกันเป็นหลายๆช่องทางแต่ในที่เนี้ยผมจะเอาง่ายๆเลยคือออฟไลน์และออนไลน์รวมควบไปด้วยกันเอาง่ายๆก่อน
อ๋อที่จริงหลักเราคิดว่าเฮ้ยช่องทาง YouTube Facebook อะไรหรือเปล่าแต่อันนี้เอากว้างๆก่อนก็คือออนไลน์กับออฟไลน์รวมกัน
อืม เอามารวมๆกัน
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าออนไลน์ก็อยู่ส่วนออนไลน์
อืมใช่
ออฟไลน์ก็อยู่ส่วนออฟไลน์
ไอคนขายของออนไลน์ก็ขายได้ออนไลน์ไม่มายุ่งไม่มาหน้าร้านอะไร
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมันจะทำการ merge กัน
อืม
เลยฉันเคยเห็นเหมือนกันนะแค่นะป้าย QR code ตรงบิลบอร์ดใหญ่ๆถ้าคุณสนใจกด QR code เข้ามาเลยแปลว่าเขาใช้ออฟไลน์ดึงคนไปออนไลน์
ใช่กดปุ๊บแล้วให้สั่งซื้อออนไลน์เลยจากออฟไลน์เป็นออนไลน์แม่งโคตร Amazing
ใช่แล้วก็มีแบบว่าเฮ้ยคนเห็นในออนไลน์แล้วก็ไปซื้อในออฟไลน์ก็มีเฮ้ยตรงนี้
อืมอืม
อยู่ใกล้บ้านฉันว่ะ ร้านอาหารแถวนี้กาแฟนี่มีไหนวะก็เห็นออนไลน์ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปออฟไลน์ซึ่งเนี่ยมันจะ
อืม
merge กันมากขึ้นเหมือนชีวิตของคนเนี่ยมันจะแบบผสานสองได้เป็นอันเดียวกันเลย
อืม
อนาคตอาจจะไม่มีพูดแล้วออนไลน์ออฟไลน์อาจจะเป็นหนึ่งเดียวกันไปเลยนะครับซึ่งจากข้อมูลนะมีอะไรบ้างเห็นดูดิ
อืม เอาแบบคือจริงๆอ่ะข้อมูลมันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายหมวดหมู่แต่วันนี้อยากจะมาขอย่อยเอาเป็นบางเรื่องเอาเป็นเรื่องๆไปแล้วกันไม่อย่างนั้นสมมติถ้าพูดทั้ง report น่าจะตายกันไป <laughs> คือมันมีเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้แล้วกันมันเป็น report ที่แบบ Google เขาทำมาให้สำหรับคนไทยเลยนะเป็น report ของคนไทยเป็นภาษาไทยอ่านได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคของคนไทยแล้วกันที่อยู่ในปี
ครับ
2020 นี้นะครับผม
ใช่ถ้าใครชอบอ่านก็ไปอ่านแต่ใช่ไม่อยากอ่านเดี๋ยวผมอัพให้หลายๆคลิปเลยนะครับ
ก็ ดูแล้วกันเดี๋ยวจะพยายามดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์จะเอามาย่อยให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมโอเคทีนี้อันแรกก่อนแล้วกันคำว่าใกล้ฉันคือการค้นหาของ Google เนี่ยคำว่าใกล้ฉันเนี่ย ปาเข้าไปแบบ เท่าตัว
เพิ่มขึ้น
104% ก็คือเท่าตัว
104% หมายความว่าเราเคยเห็นใน Google เขียนว่าเฮ้ยร้านกาแฟเว้นด้วยใกล้ฉัน
ใกล้ฉัน คือเมื่อก่อนเข้มคือตอนที่เข้มเห็นคำว่าใกล้ฉันช่วงแรกๆเข้มงงนะเฮ้ยมันคืออะไรวะคือสมัยก่อนมันไม่มีใกล้ฉัน
อ่าฮะ
<laughs> นึกออกไหมสมัยก่อนเราเฮ้ยใกล้ฉันอะไรวะแต่ตอนนี้คือใกล้ฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนมัน
ใช่ใช่ อะไร
search คำว่าใกล้ฉันแล้วเหรอวะมันเริ่มมาแล้วตอนแรกแค่รู้สึกแปลกใจนะแต่
อืม
ช่วงหลังๆเข้มก็เริ่มใช้เหมือนกัน <laughs> ก็เริ่มกลับมาใช้เองเหมือนกันมันก็เป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนอย่างเราๆเนี่ยกลับไปใช้แบบนั้นไม่ใช่กลับไปใช้ไม่ใช่กลับไปใช้ดิคือไปใช้แบบนั้นตามกระแสหรือว่าตามพฤติกรรมจริงๆที่เราต้องการใช้ก็คือใกล้ฉัน
อ่า ใช่มันก็เดี๋ยวนี้นะครับร้านอาหารต่างๆคุณอาจจะไม่ต้องติดถนนแล้วล่ะแต่คำว่าใกล้เนี่ยมันคือกี่กิโลเมตรถึงถูกไหมมันคือไปเป็นรัศมีเนาะหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณอยู่ในซอยที่ลับหน่อยเฮ้ยแต่ว่าคุณอยู่ใน
อืม ใช่ใช่
area ใกล้เขาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นเหมือนกันดังนั้นเนี่ย อันนี้พูดถึงร้านอาหารแล้วกันเนาะ
อ่ะ
คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ทำเลที่แบบถนนก็ได้ แต่คุณ ลบไปหน่อยซึ่งราคาถูกกว่าแต่ยังขออยู่ใน area ใกล้ๆกัน
คือถ้าพูดถึงในเทอมของที่ดินใช่ไหมคือขอแค่หลบไปในซอยหน่อยตามตำราของพี่คิมอะไรเงี้ยหรือแบบโอ้โหมันจะหายราคาแทบจะหายไปครึ่งหนึ่งเงี้ยทำให้คุณต้นทุนถูกกว่าคู่แข่งครึ่งหนึ่งอะ
ใช่ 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 อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมโอเค
ยกตัวอย่างนึงเนาะ
อ่ะยกตัวอย่าง เป็นใกล้ฉันแบบ
บรรเทาความหิว
ค่อนข้างยอดฮิตของคนไทย
อ่าคนไทย
คือหมู
search อะไรมากสุดในเวลาแก้ฉัน
หมูกระทะใกล้ฉันโอ้โห
เพิ่มขึ้นมา 203% นะครับโอ้โหบ้ามากหมูกระทะใกล้ฉันไอ้คนกินหมูกระทะเยอะจังวะ
200% 203% อืม อ่ะต่อไปเป็นบุฟเฟ่โอ้โหใกล้ฉันมันก็เป็นแนวๆแบบเหมือนครอบครัวไปบุฟเฟ่ไปกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มๆคนไทยน่าจะชอบแนวนี้ชาบงชาบูอะไรเงี้ย
บุฟเฟ่ต์ใกล้ฉัน อ่า แล้วก็เบเกอรี่
เบเกอรี่ใกล้ฉัน
ใกล้ฉันคือพวกนี้โตขึ้นเป็นหลัก100%หมดนะครับ
คือถ้าพูดถึง เรื่องของการใกล้ฉันเนี่ยพี่พิมคือหลักคนอาจจะเฮ้ยแล้วอย่างนี้สมมติถ้ามันมี
อืม
keyword คำว่าใกล้ฉันมาแล้วเนี่ย
อืมจะทำไง
แล้วเราจะทำไงให้มันได้ประโยชน์กับสิ่งนี้
อืม
เอาง่ายๆคือสมมติถ้าบางคนอาจจะเฮ้ยใกล้ฉันอย่างนี้ฉัน <laughs> ต้องตั้งชื่อใน Facebook ว่าแบบว่าสมมติถ้าร้านเข้มชื่อร้าน A ใช่ไหมร้าน
อ่า
A ใกล้ฉันหรือเปล่าวะ <laughs> มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
<laughs> เออ
คือใกล้ฉันเนี่ยมันก็จะไปดึงข้อมูลจากตัว
แมป
Google Map มาใช่
GPS มาใช่
ก็แนะนำถ้าใครตั้งชื่อใกล้ฉันมันจะเพี้ยนนิดนึง
เออนะไม่ใช่ต้องไม่ใช่ keyword ใกล้ฉันนะแต่หมายถึงว่ามันจะเป็น keyword ที่เขาเอาไปแปลความหมายอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรมีคือ
เออ อ่า
Google Map
คือ
ร้านคุณต้องอยู่ใน map Google ทุกร้าน
คือในการที่จะให้ร้านของเราเนี่ยมีหมุดอยู่ใน Google อ่ะก็ขั้นตอนง่ายๆเลยให้ใช้ Google My Business นะครับ
ครับ
เป็นแพลตฟอร์มฟรีก็คือสามารถที่จะให้เราเอาร้านของเราเนี่ยไปลงทะเบียนกับ Google วันนี้แล้วข้อมูลเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ใน Google Map
ต้องทำนะ
แค่นั้นเอง คือมันก็จะมีชื่อร้านมีเบอร์โทรเวลาเปิดปิดอะไรเงี้ยใน Google เขาจะได้เอาข้อมูลเราไปโชว์ให้กับชาวบ้านดูได้
นี่ พี่มี trick นิดหนึ่งเข้ม
อ่ะ
บางครั้งเนี่ย Google เสร็จมันขึ้นจริงแต่มันจะอยู่แบบไกลๆไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่าใกล้ฉันอะไรที่ขึ้นมาก่อนสมมติอ่ะมันไม่ใช่วัดที่ระยะทางแน่นอนวัดที่เรตติ้งด้วยถูกไหม
อ่าดาว
สิ่งที่ทำให้ดาวคุณขึ้นนะครับที่จะขึ้นง่ายสุดคุณต้องเรียกว่า local guide จากอะไร local guide
อืม
มันมีคนบางประเภทที่แบบไปแล้วชอบเช็คอิน
อื
จนมันเช็คอินบ่อยจาก Google ไม่ให้แบชคือให้ตรามาว่าคุณเป็น local guide level 1หรือ2อะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นง่อยๆนะ แต่ถ้าเขามารีวิวร้านคุณปุ๊บร้านคุณแม่งขึ้นเลยนะ จากแบบเฮ้ยวันนี้
อืม
อาจจะไม่ติด Google อาจจะไม่ยังไม่ขึ้นหรือแบบไม่มีคนรีวิวให้พวก local guide ที่มีดาวสูงๆมารีวิวร้านคุณครับ มากินมาเช็คอินร้านคุณกดดาวให้ปุ๊บ โอ้โห มันจะพุ่งเร็วมาก อันนี้เป็น trick เลยนะ local guide
ก็ลองไปค้นหาดูครับ
อันนี้เป็นแบบบางครั้งเนี่ย คนไม่ค่อยรู้
อืม
อันนี้วันนี้คนว่างงานเว้ย กูต้องตะเวนกินทุกร้านเลยเป็น local guide
กลายเป็น local
ไปแล้วแบบให้ดาว เฮ้ย พวกนี้ไม่ธรรมดานะครับ Google แม่งให้ตั๋วเครื่องบินคุณไปประชุมที่อเมริกานะ เฮ้ย คุณ local guide สุดยอดของประเทศไทย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ ยวไว้เราเอาเรื่องของ local guide มาเฮ้ย local guide มาคุยให้เพื่อนๆดูดีกว่าโอเค
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ก็ โอเคเป็น local guide ของพี่กิมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ร้านค้าของเรามันกระโดดขึ้นมาอันดับแรกๆได้แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งพี่กิม
อืม อะไร
Google AdWords
เอาจ่ายตังค์แม่งเลย
จ่ายตังค์แม่งเลยคือ
เออ
มันก็สามารถทำได้นะครับผมก็คือสามารถที่จะให้ร้านค้าของเรานะมันขึ้นไปอยู่อันดับแรกๆได้ในกรณีที่เราเฮ้ยเปิดร้านใหม่อ่ะอยากจะขึ้นมาข้างบนอ่ะเวลาคน search ใกล้ฉันทำไง ก็จ่ายตังค์ให้ Google เลยมาเลือก
ก็ดูว่าจ่ายตังค์ให้ Google กับจ่ายตังค์ให้ Google อะไรแพงกว่ากันนะ
เราลองดูแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะคำว่าใกล้ฉันนะ
ลองดูนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่อาหารแค่ ไม่ใช่แค่อาหารนะที่แบบใกล้ฉัน มีนี่ด้วยแหล่งเงินทุน อย่างเช่นว่า
แหล่งเงินทุนใกล้ฉัน
ธนาคารใกล้ฉัน ATM ใกล้ฉัน
โต
เติบโตขึ้นนะฮะธนาคารใกล้ฉันเนี่ยเติบโตขึ้น 203% ATM ใกล้ฉันเติบโตขึ้น 170% พี่วันนี้ make sense เพราะธนาคารทุกนี้ปิดตัวเยอะด้วยแหละ
เลยค้นหา ATM จะดีกว่าค้นหาธนาคาร
บางครั้งมันหาธนาคารยากด้วยไง
อืม
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะแบบแค่ไปต่างจังหวัดอะไปกรุงเทพเงี้ยเฮ้ยต้องเข้าแบงก์ด่วนวะ
อืม อืม
ต้องหาธนาคารนะ
อืมจริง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 
ใช่ไหมคือแบบเนี่ยมันต้องหาแล้วถ้าเราไม่ใช่คน local นะถ้าเราอยู่บ้านเราก็เอ้ยก็ใช้ประจำแบงก์นี้แต่ถ้าไปกรุงเทพเฮ้ยแบงก์ไหนดีวะเฮ้ยต้องทำธนาคารโอ๊ยทานสีม่วงด่วนเลยตรงไหนมีวะในห้างมีไหม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ใช่แค่ธนาคารนะครับปั๊มน้ำมันด้วย
อืม
ปั๊มน้ำมันปะยางใกล้ฉันอู่รถใกล้ฉัน
ปะยางใกล้ฉัน
ซึ่งพวกนี้เติบโตกว่า 150% นะครับ
ก็ถ้าใครทำพวกร้านปะยางร้านอู่รถก็ลองดูหรือว่าแค่มองว่าใครทำ คือใครทำอะไรก็แล้วแต่ควรที่จะเอาเข้าไปอยู่ใน Google ให้ครบ
ใช่ใช่
มันเป็นการเพิ่มลูกค้า
ใช่แต่ถ้ามองตรงนี้คือว่าคนน่ะ ถ้าธุรกิจคุณมีคนข้างนอกจอยเข้ามาใช้บริการ มันก็ต้องมีแน่นอนเพราะว่าที่สังเกตอยู่นะ คาเฟ่มีคนเช่นมาเที่ยวนครปฐมมาสมมติเอ้ยคาเฟ่แถวนี้มีอะไรบ้างไอ้คน
กดก่อน
local แม่งรู้อยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ หรือว่าธนาคาร
อืม
คน local ก็คงเอาจริงคน local มันรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ไหน
ดูอยู่แล้ว
หรือเงี้ยปั๊มน้ำมันใกล้ฉันถ้าคน local มันก็รู้อยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้คือคนขาจร
อืม นักท่องเที่ยว
ใช่ลองปรับดูว่าถ้าธุรกิจคุณเฮ้ยมีลูกค้าขาจรร้านอาหารโรงแรมปั๊มน้ำมันอู่รถปะยางซ่อมอะไรเงี้ยเฮ้ยลองดูใกล้ฉันดูนะครับอันนี้ก็
ลองไปทำในเรื่องของ pin หรือว่า pin ใน map ดูนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นในเรื่องของด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตบ้าง ก็ใกล้ฉันอีกเหมือนกัน
ก็มีอะไรบ้างครับ
มีร้านทำผมใกล้ฉันนะครับผมตามโตขึ้นมา3
376%อันนี้คือเยอะที่สุดแล้ว
แสดงว่าคนชอบทำผมเหรอน้อยวะ
นั่นดิวะพี่ก็คิดอยู่ เราไม่ใช้ไงผู้ชายไม่รู้ไง
เราเป็นผู้ชายเราไม่รู้เรื่อง ร้านทำผมใกล้ฉันอย่างนี้คือ
เออ ต้องทำทำไม
ร้านเสริมสวยก็ต้องทำพวกนี้ให้มันดีๆ
ยังคิดอยู่ว่ามันรอไม่ได้เหรอวะก็กลับไปตัดที่บ้านไง แต่มันไม่ใช่ไงตัดคุณผู้หญิง
ไม่รู้อ่ะ ผู้หญิงอาจจะเฮ้ย
อาจจะไม่ใช่นะครับ
โอ้โหเพราะผมยาวกว่าจะได้กว่าจะโอ้โหวุ่นวาย
เออเฮ้ย
จ่ายตังค์แม่งเลย
อาจจะแบบไปออกงานไงเช่นแบบไม่ไปทำใกล้ๆร้านเลยก็ได้จะไม่ต้อง
หรือแม้ตอนเย็นจะมีนัดเดทรีบทำผมก่อนเว้ย
เออนะอันนี้ผมไม่ค่อย
ประมาณนั้น
get นะแต่ว่ามันมี demand เพิ่มขึ้น 376%คือ
3 เท่าอ่ะ
มันต้องโหดแหละนะครับต่อไปคือหมอฟัน
หมอฟันใกล้ฉัน
ทำไมเดี๋ยวไม่รอทำที่บ้านวะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะก็อาจจะแบบ
ไม่รู้อ่ะฟันหักฟันคุดฟัน
เออฟันปวดฟันอะไรเงี้ย
ก็ลองดูประมาณนั้นก็จะมีโอเคหมอฟันใกล้ฉันโตเข้ามา 355% นะครับผม
เยอะมากนะครับ
ร้านสปาโหคือร้านสปากับร้านทำผมขี้โม้มันคล้ายๆกันเนาะร้านสปาก็คือ
เป็นบริการ
ปาเข้าไป 163% ก็โหพวกสปานวดเนยขี้โม้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเติบโตในยุคนี้
อืม ใช่ใช่
มีการเติบโตที่สูงมากนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูของสถานที่ใหม่ๆบ้างพี่ยิม
เออ
สถานที่คือที่เที่ยวใกล้ฉันอ่ะแน่ละ
ถ้าเจนเพราะว่ามันจับไง ถ้าตามนี้ research ครับที่เที่ยวใกล้ฉันโตขึ้น 7.33 เท่า
บ้ามาก7 เท่า
ซึ่งอันนี้มันเหมาะกับที่เราวิเคราะห์ไว้แค่ว่าถ้าธุรกิจคุณมันเหมาะกับคนขาจรอ่ะคนท่องเที่ยวยังไงอ่ะคุณต้องมีอ่ะ แล้วถ้าแบบนี้ที่เที่ยวใกล้ฉันชัดเจนเลยคนมาคือคนขาจรโตขึ้น 700%นั้นคุณเป็นที่ท่องเที่ยวคุณเป็นคาเฟ่ที่จับกลุ่มท่องเที่ยวต้องทำอย่างยิ่งยวดยิ่งทำได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เขามาต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่คน local
อืม
ดังนั้นเนี่ยบางครั้งอ่ะของคุณอาจจะอร่อยบ้างไม่อร่อยผมไม่รู้แต่ถ้าคุณติดอันดับหนึ่งอ่ะไงคนแปลกใหม่ก็ต้องมากิน
ก็มา ขอให้มันโอเคอ่ะขอให้มันแบบรสชาติไม่ได้แบบกินแล้วกินไม่ได้ต้องขักทิ้งมันก็คงไม่ใช่อ่ะ
เออ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะอร่อยสุดหรือขายดีสุดใน local นะเพราะคน local อาจจะกินร้านอื่นแต่เนี้ยคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังจับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ
ใช่ เป็นทำเลบนโลกออนไลน์ครับผม
ใช่ต่อไปคือวัดใกล้ฉัน
วัด อันนี้แปลกมากเลยวัดใกล้ฉัน
ทำไมวะมัน <laughs> ต้องทำบุญด่วน
ไม่รู้อ่ะหรือว่าแบบ
คนชอบทำบุญมั้งหรือว่าคนอยากจะไปเที่ยวมั้งพี่ว่าเป็นเที่ยว
น่าจะเป็นแนวไปเที่ยวมากกว่าเที่ยววัดเหรอ
ขอไปไหว้พระหน่อยนะ
เหมือนแบบมาเที่ยวจังหวัดนี้อ่ะสมมติแค่ไปจังหวัดที่ไม่เคยไปเฮ้ยอยากจะไหว้พระสักหน่อยมีวัดไหนสวยๆบ้างอะไรเงี้ยอยากจะเข้าไปไหว้พระก็วัดใกล้ฉัน
อืม อืม
ประมาณนี้นะครับผม โอเคทีนี้ดูที่ว่ามีอะไรอีกไหมอุ้ยโทษทีฮะ อ่ะอีกอันนึงที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งเหมือนกันพี่คิม
อ่ะ
คือเขาจะค้นหาชื่อสินค้าหรือว่าชื่อขนมอะไรพวกนี้แล้วก็บวกด้วยชื่อร้านสะดวกซื้อ อันนี้โตขึ้นมาแบบเยอะมากๆอย่างเช่นสมมุติถ้าเข้มอยากจะซื้อ
อ่าฮะ
มือถืออะ มือถือใช่ป่ะแล้วเข้มก็จะเว้นไปด้วยนะ
อ่า
ว่า สมมติถ้าแค่ร้านนี้
ร้านนี้ Apple
อยากจะรู้ว่าคือเขาต้องการ search ว่าเฮ้ยไอสินค้าที่เขาจะซื้อแล้วก็กับร้านเนี้ยมันมีหรือเปล่า อย่างเช่นสมมติว่าเข้มอยากจะซื้อกล้องใช่ไหมเฮ้ยอย่างบิ๊กสมมติอยากซื้อกล้องที่
อ๋อ
Big Camera search ยี่ห้อกล้องก่อน search รุ่นกล้องแล้วก็เว้นโดย Big Camera ดูดิว่า Big Camera มีหรือเปล่าวะ
มีไหม
หรือว่าราคาเท่าไหร่วะ คือมันเป็นเทรนด์ที่มาอ่ะยกตัวอย่าง
อ๋อ
ช็อกโกแลตบวกชื่อร้านสะดวกซื้อ
อาจจะเป็นโลตัสเซเว่น
อ่ะ อะไรก็แล้วแต่
ถูกไหม
โตเข้าไป 300% คิดดู
อ๋ออ๋อโอเคไอติม
ไอติม
โบราณซื้อ
บวกชื่อร้านสะดวกซื้อ
เช่นไอติมแมคโคร
ปาเข้าไป ไอติม โลตัสอะไรก็ว่าไป
ไอติมบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ แล้วเราจะมาปรับใช้กับ
ที่ว่าเนี่ยตอนนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์นะมันคือพฤติกรรมผู้บริโภคอะแม่งเริ่มที่จะใช้
ของเรายังไงดี
Search Engine ถามทุกเรื่อง เหมือนแบบเฮ้ย เหมือนแบบแฟนฉันอยู่บ้านนครสวรรค์จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกันเฮ้ยไอติมมีไอติมยี่ห้อนี้ในบิ๊กซีมีขายเปล่า
มันมีอยู่ในเรื่องมีเปล่าวะ จะได้ไปดูจะได้ไปซื้อ
เออถ้ามีอีกทีนึงใกล้บ้านด้วยไหมอาจจะใกล้บ้าน
ขอถามก่อน อาจจะเป็นแบบ
บิ๊กซีใกล้บ้านคือคนพยายามเอาความต้องการทุกอย่างอะลงใน Search Engine หมดเลยที่พี่เห็น
อืม
เมื่อก่อนเรา search ตาม keyword ใช่ไหมแต่นี้เราไม่ใช่แล้วเรา search ตามความต้องการความ
อืม
need เช่นแบบอยากได้กาแฟใกล้ฉันมันก็คือแปลเขาใกล้ฉันคืออะไรแต่เนี้ยมันไม่ใช่แบบมันคือแปลว่าเฮ้ยมันมีหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ช็อกโกแลตในเซเว่นมีหรือเปล่า
อืม
ยี่ห้อนี้มีหรือเปล่า
คือแค่มองว่า Google มันก็แบบปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่แล้วทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นมันจะเป็นเหมือนแบบมันจะไม่ใช่เอา
อืม
keyword มาโชว์อย่างเดียวแล้วมันเป็นคือมันก็จะแปลง
อืม
keyword ตรงนั้นอะมาเป็น ผลลัพธ์หรือว่าอะไรที่แบบเราต้องการจริงๆณขณะนั้นๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็ช็อกโกแลตร้านสะดวกซื้อไอติมบวกด้วยร้านสะดวกซื้ออาหารคลีนเครื่องสำอางครีมกันแดดที่วันนี้คือเป็นของผู้หญิง search ซะส่วนใหญ่เหมือนกันเนาะ
เออ
นะครับ
ก็เป็นเรื่องปกติแหละผู้หญิงช้อปปิ้งเยอะอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม
ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับOmni Channel ที่ผมมองว่าน่าจะเป็น โห
เทรนด์
เอาไว้ไปปรับใช้ได้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ลองดูว่า keyword พวกนี้เนี่ยนะครับคุณทำยังไงว่า keyword คือคุณจะทำให้คุณอยู่ทั้ง on และ off ซึ่งไม่ใช่อยากเรียก on off มันดูแบ่งแยก คุณจะทำไงให้คุณไปอยู่ใน omni channel
Omni Channel
คือคุณจะมีตัวตนที่ถูกเชื่อมโยงระหว่างสองโลกเข้าด้วยกัน
อืม
เนี่ยอันนี้จำเป็นต้องมีนะครับจำเป็นต้องมี
โอเคก็มีเท่านี้เนาะก็ขอฝากคอร์สเรียนฟรีของเราเอาไว้ด้วยนะครับผม
ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนฟรีอัปเดตความรู้ที่ผมจะมีไลฟ์ทุกอาทิตย์นะครับก็ที่
ก็ เข้าไปที่ www.richdoc.co/free นะครับ richdoc.co/free นะ free นะครับผมสามารถที่จะเข้าไป รับข้อมูลเนื้อหาฟรี
ร่วมพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกัน
แล้วก็รับโหคอร์สเต็มๆเลย2ชั่วโมงนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะ 100% ฟรีนะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบและหวังว่าจะไปเจอกันไปอัปเดตกันในตัวกลุ่มปิดนะครับซึ่งนี้จะทำมาเพื่อแบบปลุกปั้นให้นักธุรกิจ SME หรือว่าผู้ประกอบการในออนไลน์ได้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยคอร์ส Zero Ad Money Maker